ปริศนาพระราชวังต้องห้าม หัวใจแห่งจักรวรรดิจีน ณ ใจกลางกรุงปักกิ่ง มีอาณาเขตต้องห้ามที่คนธรรมดาสามัญไม่สามารถย่างกรายเข้าไปได้ นานกว่า 500 ปี นั่นคือ พระราชวังต้องห้าม ศูนย์กลางอำนาจของจักรพรรดิจีน ในราชวงศ์หมิงและชิง ที่มีห้องมากถึง 9,999 ห้อง ที่นี่ไม่ใช่แค่พระราชวัง แต่คือศูนย์กลางของจักรวาลตามความเชื่อโบราณ เป็นที่ประทับของโอรสแห่งสวรรค์ หรือองค์จักรพรรดิ การเข้าหรือออกโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษถึงชีวิต ทำให้เรื่องราวชีวิตภายในกำแพงสูงแห่งนี้เต็มด้วยปริศนา ทั้งเรื่องการแย่งชิงอำนาจในหมู่ราชวงศ์ ชีวิตของเหล่านางสนม และขันทีนับพัน และตำนานเล่าขานถึงดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ตามตำหนักต่างๆ ทุกย่างก้าวภายในพระราชวังแห่งนี้ ล้วนเคยเป็นประจักษ์พยานของเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์จีน ตั้งแต่ความรุ่งโรจน์สูงสุด ไปจนถึงจุดสิ้นสุดของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แม้ปัจจุบันจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้ผู้คนเข้าชม แต่กำแพงและตำหนักทุกหลังยังคงดูเหมือนเก็บงำความลับอันดำมืดไว้ แล้วคุณล่ะครับ หากกำแพงเหล่านี้สามารถพูดได้ คุณคิดว่ามันจะกระซิบเล่าเรื่องราวการทรยศหักหลัง หรือความรักต้องห้ามที่น่าเศร้าใจมากกว่ากัน